สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU9 Channel นะครับ สวัสดี PPFC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นข่าวด่วนนะครับ ข่าวด่วนล่าสุดระดับประเทศนะครับ เป็นคดีระดับประเทศที่ ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดครับ ได้ออกมาเปิดเผยคลิป สำคัญนะครับ ต่อ สาธารณชนในช่วงนั้นนะครับ เกี่ยวกับ ผู้กำกับโจ้นะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับ ก็มี ข่าวล่าสุดบอกว่าสั่งฟ้องอดีตผู้กำกับโจ้ กับพวกเอาผิด4ข้อหาอายัดทรัพย์131 ล้านคฤหาสน์รถหรูคอนโดนะครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเพจสนธิทอล์กนะครับ ก็มีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ บอกว่ารองผบตร.เผยพนักงานสอบสวน มีความเห็นสั่งฟ้องอดีตผู้กำกับโจ้ รวม7นาย เอาผิด4ข้อหา เผยอายัดทรัพย์สิน131 ล้านคฤหาสน์หรู รถหรูคอนโดขยายผลคดีจับรถหรูพบตำรวจเจ้าหน้าที่ ร่วมก๊วนเพียบ วันนี้นะครับวันที่2พฤศจิกายน2564นะครับ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผบตร.นะครับ พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผบตร.หรือว่าบิ๊กใหม่นะครับแถลงความคืบหน้าคดีของพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลหรือว่าผู้กำกับโจ้ อดีตผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์และพวก อดีตชุดปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนครสวรรค์ ก่อเหตุใช้ถุงดำคลุมศีรษะนายจิรพงษ์ธนพัฒน์หรือว่ามาวิน ผู้ต้องหาคดียาเสพติด อ้างเพื่อเค้นข้อมูลจนเสียชีวิตเหตุเกิดที่สภ.เมืองนครสวรรค์เมื่อวันที่5สิงหาคมนะครับ2564มีภาพวงจรปิดขณะก่อเหตุในโลกออนไลน์ ล่าสุดนะครับ พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์หรือว่าบิ๊กใหม่นะครับเปิดเผยว่า คดีนี้ตำรวจสรุปสำนวนและจะส่งสำนวนสั่งฟ้อง พันตำรวจเอกทิติสันและพวกรวม7นาย ส่งสำนวนให้อธิบดีอัยการ สำนักงานคดีปราบปรามการทุจริต ในช่วงบ่ายวันที่3ก็คือพรุ่งนี้นะครับ3พฤศจิกายน สำหรับคดีนี้ มีนางจันจีลาธนพัฒน์ แม่ของนายมาวิน และพันตำรวจเอกสุทธินันท์คงแช่มดีพนักงานสอบสวน เป็นผู้กล่าวหามีผู้ต้องหารวมทั้งหมด7คนประกอบไปด้วย 1. พันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผล 2. พันตำรวจตรีละวีโรจน์ดิษทอง 3. ร้อยตำรวจเอกทรงยศคล้ายนาค 4. ร้อยตำรวจโทธรณิน มาศสวนนา 5 ดาบตำรวจวิสุทธิ์บุญเขียว 6 ดาบตำรวจสุภากร นิ่มชื่น 7 10 ตำรวจตรี ปวีกรคำมาเร็วนะครับ ครับล่าสุดก็จะประมาณนี้นะครับก็เป็นคดีสะเทือนขวัญระดับประเทศนะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับว่า จะเป็นไปในทิศทางใดต่อไปนะครับ ก็ล่าสุดก็ พนักงานสอบสวนนะครับมีความคิดเห็น สั่งฟ้องอดีตผู้กำกับโจ้กับพวกนะครับ4ข้อหานะครับ ก็ลุ้นกันนะครับพรุ่งนี้ช่วงบ่ายนะครับวันที่3ผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับคดีนี้ทนายตั้มนะครับก็เป็นบุคคลนะครับบุคคลสำคัญท่านหนึ่งครับที่เปิดเผยข้อมูลในโลกออนไลน์นะครับก็คือ คลิปวงจรปิดนะครับขณะก่อเหตุ ของทีมของอดีตผู้กำกับโจ้นะครับกับพวกรวม7นาย PPFC ฟังแล้วคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับถือว่าเป็นคดีใหญ่นะครับคดีนี้ ขอบคุณข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับจากสนธิทอล์กนะครับ
คนเราเกิดมาต้องพึ่งพากันและกัน โลกจะสุขสันต์ชีวิตจะสดใส หากเราเกิดมาเอาเปรียบกันและกัน โลกคงโศกสันความรักแห้งเหือดหายชีวิตของคน บ้างทุกข์ทนบ้างสุขสบาย หลอกกัน เอาเปรียบกันสิ่งเหล่านั้นยังแก้กันไม่หาย ก้าวเดินด้วยกันเพื่อวันข้างหน้าฟันฝ่ายุติธรรมที่โหดร้ายจับมือกันรวมกันก้าวไป อิทธิพลใดๆเราไม่กลัวเราไม่กลัว คนเกิดเป็นคนต้องทำตนใฝ่เรียนรู้เพื่อเป็นครูสอนลูกหลานต่อไป คนเกิดเป็นคนต้องทำตนมีความหมายสิ่งเลวร้ายหลีกเลี่ยงไม่เกิดทำชีวิตบางคนต้องฝืนทนแพ้กลอุบาย ยุติธรรม เลือนหายไปเหลือแต่ใจที่ไม่เป็นธรรมก้าวเดินด้วยกันเพื่อวันข้างหน้าฟันฝ่ายุติธรรมที่โหดร้ายจับมือกันรวมกันก้าวไป อิทธิพลใดๆเราไม่กลัวเราไม่กลัว ชีวิตบางคนต้องฝืนทนแพ้กลอุบาย ยุติธรรม เลือนหายไปเหลือแต่ใจที่ไม่เป็นธรรมก้าวเดินด้วยกันเพื่อวันข้างหน้าฟันฝ่ายุติธรรมที่โหดร้ายจับมือกันลงกันก้าวไป อิทธิพลใดๆเราไม่กลัว เราไม่กลัว ก้าวเดินด้วยกันเพื่อวันข้างหน้าฟันฝ่ายุติธรรมที่โหดร้ายจับมือกันลงกันก้าวไป อิทธิพลใดๆเราไม่กลัว เราไม่กลัว ก้าวเดินด้วยกันเพื่อวันข้างหน้าฟันฝ่ายุติธรรมที่โหดร้ายจับมือกันลงกันก้าวไป อิทธิพลใดๆเราไม่กลัว เราไม่กลัว ก้าวเดินด้วยกันเพื่อวันข้างหน้าฟันฝ่ายุติธรรมที่โหดร้ายจับมือกันลงกันก้าวไป อิทธิพลใดๆเราไม่กลัว เราไม่กลัว